Y fifty-four Channel. Subscribe for new videos.
OPPO A เก้าหนึ่ง เติมเต็มทุกไลฟ์สไตล์
ฟีเจอร์ทรงพลังในดีไซน์ตัวเครื่องที่เบาบาง
OPPO A เก้าหนึ่ง มีตัวเครื่องที่บางและเบากว่า เหมาะสำหรับพกพาไปทุกที่ พร้อมให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลและโค้งมนเมื่อคุณสัมผัส
In display fingerprint.
ช่วยให้ผู้ใช้ปลดล็อกอุปกรณ์ใน ศูนย์จุดสามสอง วินาที ซึ่งเร็วกว่ารุ่นก่อนหน้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังเพิ่มความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยี ด้วยฮาร์ดแวร์ในการป้องกันการปลอมแปลง ครั้งแรกกับหน้าจอ AMOLED จาก OPPO A Series ที่มีความละเอียด สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นำประสบการณ์การรับชมภาพความละเอียดสูงมาสู่สายตาคุณ หน้าจอ Gorilla Glass ห้า มีความคงทนมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตกจากที่สูง หนึ่งจุดหก เมตร
สองเฉดสีที่น่าทึ่ง ถูกค้นพบเมื่อเกิดการเคลื่อนไหวของคลื่นสีรุ้ง
แรงบันดาลใจจากแสงแดดหักเหกับน้ำที่เรืองแสงแบบธรรมชาติและการเคลื่อนไหวของคลื่นสีรุ้ง สี่ กล้องหลังที่มีเซ็นเซอร์ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รองรับเทคโนโลยีการรวมพิกเซลแบบ โฟร์ อิน วัน เทคโนโลยีนี้จะช่วยให้ภาพคมชัดและเก็บรายละเอียดได้มากยิ่งขึ้น มุมกว้างพิเศษ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา พร้อมตัวช่วยเต็มรูปแบบในการแก้ไขความผิดเพี้ยนของภาพ ทำให้คุณถ่ายภาพได้ง่ายขึ้น เก็บภาพได้กว้างครบทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะอยู่ใกล้แค่ไหน OPPO A เก้าหนึ่ง ก็ช่วยเก็บภาพที่เต็มไปด้วยรายละเอียดได้ ทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับการถ่ายภาพดอกไม้หรือแมลงในมุมมองใหม่ๆ การรวมกันของซอฟต์แวร์ อี ไอ เอส และฮาร์ดแวร์ไจโรสโคปในเทคโนโลยีป้องกันการสั่นไหว ทำให้การถ่ายวีดีโอด้วย OPPO A เก้าหนึ่ง มีความคมชัดมากขึ้น และเสถียรมากขึ้นแม้อยู่ในสถานการณ์สั่นไหว สวยงามอย่างธรรมชาติ อัลกอริทึมใหม่ช่วยให้การปรับแต่งภาพให้สวยงามด้วยการวิเคราะห์ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด จุดบนใบหน้า ทำให้ผิวของคุณสวยใสอย่างเป็นธรรมชาติ สามารถปรับแต่งความงามให้เหมาะสมตามเพศและอายุได้เองโดยอัตโนมัติ ฟีเจอร์การตกแต่งภาพ สามารถปรับแต่งภาพของคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ในวิดีโอแชท หรือถ่ายภาพจากกล้องหน้าและกล้องด้านหลัง หรือแม้แต่ขณะที่คุณมีการเคลื่อนไหว ค้นพบโลกใหม่ในการถ่ายภาพบุคคลในที่มืด ราวกับคุณมีทีมงานด้านแสงคอยจัดแสงให้คุณทุกเวลา ให้ความคมชัดสว่างขึ้นและเป็นธรรมชาติมากขึ้น Portrait เอช ดี อาร์ มีการพัฒนาเพื่อใช้สำหรับการถ่ายภาพย้อนแสงของกล้องหน้าและการถ่ายภาพเซลฟี่ เอฟเฟกต์แสงบนใบหน้าจะถูกปรับแต่งเพื่อให้ผิวหน้ามีความสว่างใสเป็นธรรมชาติ รวมถึงผิวที่มีความเบลอเทา หรือสะท้อนแสงก็จะถูกปรับแต่งให้สวย เพื่อให้คุณได้ภาพถ่ายบุคคลที่ละเอียดมากยิ่งขึ้น Portrait Bokeh Effect ช่วยละลายพื้นหลังภาพถ่ายของคุณได้อย่างปราณีต โดยหลังจากที่ถ่ายภาพแล้วคุณก็ยังสามารถปรับระดับความละลายพื้นหลังได้อีกด้วย แปดกิกะไบต์ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ โลกทั้งใบในมือคุณ OPPO A เก้าหนึ่ง สุดยอดประสิทธิภาพหน่วยความจำสูงสุด กับพื้นที่จัดเก็บขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ และหน่วยความจำ แปดกิกะไบต์ ให้คุณมีหน่วยความจำเพียงพอในการใช้งานในสไตล์ของคุณ VOOC Flash Charge สามจุดศูนย์ ชาร์จเร็วขึ้นใช้ชีวิตได้มากขึ้น OPPO A เก้าหนึ่ง สามารถชาร์จได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง ห้า นาที และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ นาที เร็วกว่า VOOC สองจุดศูนย์ ถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ พร้อมแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ ให้คุณใช้งานได้ยาวนานทั้งวัน Game Boost สองจุดศูนย์ ยกระดับการเล่นเกม จากความต้องการของผู้ที่ชื่นชอบการเล่นเกม รุ่นนี้ได้มีการอัปเกรดให้มีประสิทธิภาพการทำงานมากยิ่งขึ้น